เนื้อเรื่องของเกม Doors ครับจะกล่าวถึงตัวละครปริศนาตัวหนึ่งได้เดินทางมายังโรงแรมเก่าๆด้วยจุดประสงค์บางอย่าง แต่ที่แปลกก็คือโรงแรมที่ดูเหมือนจะเป็นแค่โรงแรมธรรมดาทั่วไปนั้นกลับมีสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในนั้นเยอะมาก อย่างเส้นทางในโรงแรมที่มีการเปลี่ยนตลอด จนดูเหมือนไม่เหมือนทางในโรงแรม ประตูที่มีเลขโผล่มาบ้างเหมือนเป็นเลขห้องพัก แต่พอเปิดไปมันจะกลายเป็นทางไปต่อ และที่สำคัญครับ คือการที่มีตัวของภูตผีปีศาจอาศัยอยู่ในโรงแรม แต่ถึงแม้ในโรงแรมนะผมจะมีภัยอันตรายต่างๆ ที่พร้อมจะเข้ามาทำร้ายตัวเอกเรา แต่ตัวของเขานั้นกลับที่จะเลือกเดินทางต่อไป โดยสุดท้ายตัวเอกก็จะสามารถออกจากโรงแรมได้สำเร็จ โดยใช้ลิฟต์ที่อยู่ประตูบานที่ 100 ลงไปชั้นใต้ดินของโรงแรม แต่อย่างที่แฟนเกม Doors ทราบกันดีครับว่าในจักรวาลเกม Doors นอกเหนือจากด่านโรงแรมและด่านเมืองแล้ว มันก็ยังมีด่านอื่นๆอีก เช่น The Back Door The Room แล้วก็ด่านล่าสุดครับก็คือ The Great Outdoor โดยด่านนี้มันคือ DLC ระหว่างด่านโรงแรมกับด่านเมือง ส่วนในเรื่องก็จะเหมือน What If ครับ ประมาณแบบถ้าสมมุติตัวเอกเลือกที่จะออกจากโรงแรมด้วยประตูไม้แทนที่จะลงลิฟต์ผลจะออกมาเป็นยังไง แน่นอนครับว่าถ้าหากมีด่านใหม่ในเกม ก็ต้องมีผีตัวใหม่ที่เข้ามาในเกมอย่างแน่นอน เพราะงั้นผม Shocoon จะมาพูดถึงเหล่าภูตผีปีศาจในเกม Doors ภาค The Great Outdoors ครับ ว่าจะมีตัวอะไรบ้าง งั้นเริ่มจากตัวแรกเลยครับ Goalkeeper ด้านลักษณะ Goalkeeper จะมีลักษณะทางกายภาพเหมือนมนุษย์เพศชาย ใส่หมวกชาวไร่สีดำ มีดวงตาสีเหลืองอ่อนทั้งสองข้าง ใส่ผ้าปิดปากสีดำ แขนทั้งสองข้างจะมีลักษณะเหมือนกระดูกแขน และมีพวกเถาวัลย์สีเขียวที่พันเกี่ยวที่แขน ตัวของเขาจะใส่ถุงมือสีดำ สวมชุดเอี๊ยมสีดำ และใส่รองเท้าสีดำ โดยตัวเขาจะมีอาวุธประจำตัวก็คือตัวของเคียวยักษ์นะครับผม Goalkeeper จะมีนิสัยที่อาจจะไม่ได้เป็นมิตรกับผู้เล่นมากขนาดนั้น แต่เขาก็ไม่ได้มีนิสัยที่โหดร้ายขนาดนั้นนะครับผม เพราะถึงแม้ตัวของผู้เล่นจะหลงเข้ามาในสวนเขา เขาก็จะไม่ทำร้ายผู้เล่นนะ ในทางกลับกัน ถ้าผู้เล่นเผลอเดินไปเหยียบหญ้าเมื่อไหร่ Goalkeeper ก็จะรีบเข้ามาฆ่าผู้เล่นโดยทันที ส่วนสาเหตุที่ Goalkeeper ต้องมาฆ่าผู้เล่นในกรณีที่ผู้เล่นเหยียบหญ้านั้น อันนี้ผมจะขอยังไม่บอกนะผม โดยวิธีการรับมือ Goalkeeper ก็คือการพยายามเลี่ยงที่จะเหยียบหญ้าให้ได้มากที่สุด แต่ในกรณีที่ผู้เล่นเดินมาทางที่มีหญ้าอย่างเดียวแล้วมี Goalkeeper ยืนอยู่ ผมแนะนำนะครับผมว่าให้ผู้เล่นรอไปเรื่อยๆจนกว่าตัวของ Goalkeeper จะไปเข้าห้องน้ำนะ หรือถ้ารีบมากเนี่ยผมก็แนะนำให้หาจังหวะนะผมที่ตัวของมันไม่ได้มองตัวของผู้เล่นนะ ก็ให้ผู้เล่นรีบวิ่งไปทันทีแล้วหาพื้นที่ที่ไม่มีหญ้าให้ทันนะผมเพราะถ้าหากผู้เล่นหาพื้นที่ที่มีหญ้าไม่ทัน ตัวของผู้เล่นก็จะถูกมันฆ่าทันทีนะ และอย่างสุดท้ายครับ ตัวของ Goalkeeper ครับจะเกลียดพวกปีศาจที่มีเถาวัลย์มากๆอย่าง ตัวของ Mandrake บทบาทของ Goalkeeper ตัวเขานั้นมีบทบาทตั้งแต่พื้นที่แรกๆ จนไปถึงพื้นที่สุดท้าย เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่อยู่กับผู้เล่นแทบตลอดเวลาเลยนะ ตัวที่2 Mandrake ลักษณะ Mandrake จะมีรูปร่างเหมือนหัวไชเท้าขนาดเล็ก แต่เป็นหัวไชเท้าขนาดเล็กที่เรียกว่าน่ารำคาญโคตรเลยครับ โดยตัวของมันนะผมจะมีตาเรืองแสงสีขาวทั้งสองข้าง มีปากและฟันที่เหมือนมนุษย์ มีเถาวัลย์ที่พันอยู่รอบๆตัวของมัน การโจมตีของ Mandrake ครับ การโจมตีของมันจะคอยซุ่มโจมตีใส่ผู้เล่นนะผมจากใต้ดิน โดยที่มันจะกรีดร้องใส่ผู้เล่นนะผม ถ้าหากผู้เล่นโดนตัวของมันกรีดร้องแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ตัวของผู้เล่นก็จะสลบจนผลสุดท้ายผู้เล่นก็จะตายในที่สุดนะ โดยวิธีรับมือนะผมก็คือ ถ้าผู้เล่นโดนมันกรีดอัดหน้านะผม ผู้เล่นจะต้องเอามันไปยัดกับที่จุดเดิมนะ ซึ่งก็คือจุดที่มันซุ่มออกมาโจมตีใส่ผู้เล่น แต่ถ้าหากผู้เล่นโดน Mandrake นะผมโจมตีระหว่างที่ Goalkeeper อยู่กับผู้เล่นด้วย ตัวของ Goalkeeper นะผมก็จะมาจัดการตัวของ Mandrake ทันทีนะ โดย Mandrake นะผมจะมีบทบาทตั้งแต่พื้นที่แรกๆ จนไปถึงพื้นที่สุดท้าย ยกเว้นแต่ด่านตัวของ Eye Stalk แล้วก็ Bramble นะ เซิร์ก รูปร่างของเซิร์กจะมีพลังงานสายฟ้าสีเหลืองมารวมกันเป็นเหมือนตากับปาก จนมีลักษณะที่เป็นหน้าตาที่ชัดเจน เซิร์กจะมีลักษณะการโจมตีที่เหมือนกับรัชมากๆ เพราะสภาพอากาศในเขาวงกตนั้นจะมีสายฟ้าที่แลบอยู่ตลอดเวลาเป็นสีฟ้า แต่เวลาตอนที่เซิร์กจะมานะผมมันจะส่งสัญญาณด้วยการทำให้ฟ้านะผมมันแลบออกมาเป็นสีเหลืองนะ พอหลังจากที่มันส่งสัญญาณมาแบบนี้นะผมมันก็จะทำการพุ่งลงมาหาผู้เล่นอย่างบ้าคลั่งนะ โดย damage ที่มันจะทำกับผู้เล่นเนี่ยมันก็จะรุนแรงมากๆจนมันสามารถทำให้ผู้เล่นนะผมโดนช็อตจนไหม้เกรียมได้ โดยวิธีการรับมือของเซิร์กนะผมก็คือตัวของผู้เล่นเนี่ยจะต้องเข้าพื้นที่ที่เซิร์กจะไม่สามารถเข้าหาผู้เล่นได้ อย่างตัวของตู้ บ้าน หรือถ้ำนะ บทบาทของเซิร์กครับจะมีบทบาทตั้งแต่พื้นที่แรกๆจนไปถึงพื้นที่สุดท้ายนะ ยกเว้นแต่ด่าน Ice Talk นะผมแล้วก็ตัวของ Bramble นะ Monument ตัวของ Monument จะมีลักษณะเหมือนกับเสาหินทั่วไป แต่ภายใต้เสาหินนั้นจะมีก้อนเนื้อสีแดงกับขาสี่ข้างที่เหมือนกับตัวของขาปูอยู่ในนั้นนะผม การโจมตีของ Monument จะเป็นการโจมตีในรูปแบบการสะกดรอยตามนะ โดยที่ตัวของมันนะผมจะแอบตามผู้เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวของมันนั้นจะสามารถเข้าใกล้ถึงผู้เล่นมากพอที่มันจะโจมตีได้ ด้วยการจับผู้เล่นเข้าไปกินจนตัวของผู้เล่นตาย แน่นอนครับว่าวิธีการรับมือก็คือการหันหลังกลับไปดูว่าตัวของ Monument นั้นมันตามตัวของผู้เล่นมาอยู่หรือเปล่า เพราะเวลาที่ตัวของผู้เล่นมองครับตัวของมันจะไม่ขยับเลย จนกว่าผู้เล่นจะเลิกมองนะผมหรือไม่ก็หันไปทางอื่นนะ ส่วนบทบาทของเจ้าเสาหิน Stalker เนี่ยมันก็จะมีบทบาทนะผมตั้งแต่ช่วงพื้นที่แรกๆจนไปถึงช่วงพื้นที่สุดท้ายนะ ยกเว้นแต่ด่าน Eye Stalk นะผมที่ตัวของ Bramble เนี่ยมันจะไม่ตามมานะ Eye Stalk ร่างกายของมันจะมีท่อนไม้สีขาวลายดวงตานะผมที่จะเป็นร่างหลัก แต่ในเวลาเดียวกันนะผมจะมีเถาวัลย์พันรอบๆท่อนไม้ จนทำให้เถาวัลย์บางส่วนมีลักษณะเหมือนกับแขนแล้วก็ขา และมันก็ยังถืออาวุธนะครับผมก็คือท่อนไม้ซึ่งจะเป็นอาวุธหลักนะ ด้านการโจมตีของ Eye Stalk ตัวของมันจะมีรูปแบบการโจมตีที่เหมือนกับตัวของ Seek โดยที่ตัวของมันนะผมจะวิ่งตามผู้เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าตัวของมันนั้นจะสามารถฆ่าผู้เล่นได้สำเร็จ ส่วนการรับมือเนี่ยอันนี้ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ ด้านบทบาทครับถือว่ามาไวไปไวมากเลยนะ เพราะตัวของมันครับจะมีบทบาทแค่ตอนไล่ผู้เล่นครับผม พอผู้เล่นสามารถหนีรอดจากมันได้สำเร็จตัวของ Goalkeeper ก็จะมาปิดเกมด้วยการใช้เคียวของเขานะผมฟันจนร่างของมันนะผมแยกออกเป็น2ท่อนนะ เรียกได้เลยว่าบทน้อยจริงๆ บรัมเบิล ร่างกายของบรัมเบิลจะประกอบด้วยเถาวัลย์เป็นส่วนใหญ่ โดยจะมีทั้งแขนแล้วก็ขาที่เป็นเถาวัลย์ จะมีแค่ส่วนหัวแล้วก็ปากครับผมที่จะเป็นโคมไฟนะ แต่ในทางกลับกันตัวของบรัมเบิลจะไม่สามารถมองเห็นผู้เล่นได้เพราะเนื่องจากตัวของมันไม่มีตา ด้านการโจมตีถึงแม้ตัวของบรัมเบิลจะไม่สามารถมองเห็นได้ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมที่มีความสามารถโกงมากๆ เพราะตัวละครตัวนี้นะครับจะสามารถเสกหนามออกมาโจมตีใส่ผู้เล่นได้ เพราะประสาทการรับรู้ของมันจะดีมากๆ เพียงแค่ผู้เล่นครับขยับสักนิดนึงครับผมตัวมันจะสามารถรู้ได้ทันทีว่าผู้เล่นครับจะอยู่ตรงไหนของแมปนะ และอีกหนึ่งความสามารถที่จะสร้างความลำบากให้กับผู้เล่นก็คือการเปลี่ยนโคมไฟนั่นเอง ซึ่งเอาจริงจะเรียกว่ามันก็คือการวาร์ปก็ได้ครับ เพราะตัวของบรัมเบิลจะสามารถย้ายจิตสำนึกของตัวเองไปยังโคมไฟตรงอื่นได้ เพราะสิ่งของที่ตัวของมันต้องการจะสิงก็คือโคมไฟนั่นเอง วิธีการรับมือนะครับผมก็ง่ายๆครับ ถ้าหากตัวเราได้ยินเสียงเวลามันวาร์ปมาเนี่ยก็ให้ผู้เล่นนะครับผมทำการยืนอยู่เฉยๆเลยนะ รอจังหวะนะผมตอนที่ไฟอยู่บนหัวของมันนะผมดับนะค่อยเดินตามปกติ เพราะดูเหมือนว่าเวลาหลอดไฟของมันเวลามันเรืองแสงเนี่ยเปรียบเสมือนเรดาร์นะผมที่จะคอยตรวจจับการเคลื่อนไหวของผู้เล่นนะ แต่ถ้าไฟมันดับนะผมก็เหมือนกับว่าตัวเรดาร์ของมันจะถูกปิดนะผม ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าการเปิดไฟบนหัวของมันเนี่ยมันจะกินพลังงานของบรัมเบิลไปเยอะหรือเปล่านะมันเลยไม่สามารถเปิดได้ตลอดเวลา ส่วนบทบาทของเจ้าบรัมเบิลครับจะมีบทบาทตั้งแต่ในช่วงด่านสุดท้ายแค่นั้นเลยนะแล้วก็มีบทนิดนึงให้เห็นตอนต่อยกับโกคลิปเปอร์ แคลมปี้ ลักษณะของเขานะผมจะเหมือนกับมนุษย์เพศชาย มีขนาดตัวเล็กที่ร่างกายสีม่วง สวมหมวกคาวบอย ใส่ผ้าพันคอสีแดง และมีดวงตาเรืองแสงสีขาว โดยแคลมปี้จะเป็นตัวละครตัวเดียวนะผมที่จะไม่ทำร้ายผู้เล่นนะ และถ้าหากผู้เล่นนะผมเอากลีบดอกบัวให้กับตัวของแคลมปี้เขาก็จะเอากลีบดอกบัวที่ผู้เล่นให้นะผมเอามารวมกันให้เป็นดอกบัวแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งมันจะเป็นไอเทมที่สามารถชุบชีวิตของผู้เล่นได้นะ แน่นอนครับว่าส่วนใหญ่ไอ้พวกตัวละครประเภทที่สามารถช่วยเหลือผู้เล่นได้เนี่ยจะไม่ค่อยมีบทบาทใน gameplay มากขนาดนั้นนะผม และแกลมปี้นะผมก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะ โดยผู้เล่นนะผมจะสามารถเจอเขาได้ที่โรงงานเลื่อยไม้ของเขานะ เพิ่มเติมนะผมตัวของแกลมปี้กับตัวของโกคีเปอร์เนี่ยสองตัวนี้นะผมจะมีความสัมพันธ์ที่เปรียบเสมือนกับพ่อลูกนะ โดยแกมปี้นะผมจะเป็นพ่อส่วนโกคีเปอร์จะเป็นลูกนะ ส่วนความสัมพันธ์อันนี้ไม่แน่ใจนะผมว่าเป็นพ่อลูกกันจริง ๆ หรือเปล่าหรือเป็นแค่พ่อลูกบุญธรรมกันแน่นะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปรวมข้อมูลผีในเกม Doors The Great Outdoors นะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะผมว่าในภาค The Great Outdoors เนี่ยจะมีผีเพียงแค่ทั้งหมด 7 ตัวนะผม 7 ตัวนะผม 7 ตัวนะผม 7 ตัว 7 ตัว 7 ตัว ปีศาจตัวสุดท้ายครับ World Lotus